สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ ที่สวนเศรษฐกิจพอเพียง บ้านโนนราศีตำบลขอไร่ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ครับ ในโอกาสนี้ในช่วงนี้นะครับ โควิด -19 กำลัง ระบาดนะครับ ขอให้พวกเรา ระมัดระวังด้วยนะครับ ขอฝากความเป็นห่วงเป็นใยให้กับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ให้ระมัดระวังตัวเองนะครับ สำหรับวันนี้เรามาดู ลูกอ๊อดนะครับนี่ เพิ่งเอาลงวันนี้ นะครับเอาลงใหม่ ลูกอ๊อดได้20 วันนะครับ โดยประมาณ นี่กำลังกินอาหารปุ๊กกิ๊กปุ๊กกิ๊กนะครับ เอาแทนชุดเก่าเมื่อวานนี้ไปขายหมดแล้ว บ่อที่2นะครับ ประมาณ 4,000 ตัวเมื่อวานนี้เอาไปขายเรียบร้อยแล้ว แล้วก็วันนี้ก็เอาไปอีกชุดหนึ่ง สำหรับท่านที่จองไว้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เหลืออีก2ชุด ประมาณ10,000 กว่าตัวนี่แหละครับ ได้ทุกคนนะครับ ให้มันโตก่อน ประมาณสักไม่เกิน5 วัน ผมจะนำไปส่งมอบทุกท่านนะครับ ที่จองไว้นะครับ อันนี้บ่อที่2นะครับนี่มาดูใกล้ๆกินดีมากนะครับนี่กินดีอะกินอาหารดีมากครับ กุ๊บกับกุ๊บกับกุ๊บกับเลยนะครับแป๊บเดียวก็ขึ้น แพแล้วนะครับแป๊บเดียว อีกประมาณ3 วันขึ้นแพหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดู เราดูไปเรื่อยๆนะครับ ดูอันเมื่อวานนี้ อันนี้เมื่อวานนี้นะครับเนี่ย นี่ เพิ่งมาลงในบ่อได้ วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่3นะครับ3วันนี้ เริ่มขึ้นนะครับเห็นไหมนะ เมื่อวานนี้ยังไม่ขึ้นนะ วันนี้เริ่มขึ้นแล้ว ดูพรุ่งนี้จะขึ้นเยอะนะครับนี่พรุ่งนี้กับมะรืนนี้ขึ้นเต็มเลยนะครับ จะขึ้นเหมือนเต็มเหมือนกับบ่อนั้นเลยนะครับ บ่อนั้นเดี๋ยวอีก2 วันผมก็จะลง ผมลดน้ำลงให้เขา น้ำไม่น้อยก็เขาก็จะเป็นลูกกบนะครับบ่อนั้น ชุดที่2ชุด2ชุด กับชุดโน้นนะครับนี่ผมจะเอาลงน้ำลง ไม่ต้องเลยนั่นออก ไม่ต้องจับลูกกบออกนะครับ ลดน้ำลงเลย เพราะว่ามันขึ้นชุดเดียว นี่นะครับ นี่ อันนี้ชุด <coughs> ลงได้3วันนี้นะครับ วันที่นี้วันที่3บ่อที่3ดูบ่อที่4นี่ขึ้นเต็มที่แล้วครับ มีแต่หางจะหมดนะครับเมื่ออีก2วัน หางหมดเลยผมว่า ไม่เกินนี้ ผมปล่อยน้ำลงไปน้ำเยอะลงมานะครับ อันนี้ ขึ้นมาเต็มที่เลย 100% แล้ว ตายก็มีนะครับ จมน้ำตายถูกเขากัด ตัดขาแล้วก็จมน้ำตาย ตายไปถึง10ตัวนะครับ บ่อนี้มีประมาณ 7,000 ตัวนี่ตายไปถึง10ตัว ตั้งแต่เอาลงมานะครับ นี่ตั้งแต่ผมลงไว้ในบ่อ ซีเมนต์แห่งนี้นะครับ ที่เห็นนี่ อันนี้ตายใหม่นะครับ วันนี้ประมาณสัก3ตัว4ตัวนะครับ ตรงนั้นไม่เห็นตาย เป็นลูกกบที่แข็งแรงมากนะครับ สุขภาพดีมากนะครับ บ่อนี้ไปแล้วเมื่อเช้านี้เรียบร้อย นี่เหลือแต่บ่อแม่พันธุ์นะครับ ครับ แล้วก็ขอขอบคุณ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่สั่งลูกกบผมไปนะครับ รับประกันนะครับ ถ้าตายผมไปเคลมให้นะครับ ไม่ตายสักตัวนะครับ เป็นลูกกบที่ได้อายุนะครับ ไปเลี้ยงแล้วไม่ตาย ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะครับ รับประกันได้ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมคลิปของผมนะครับ สวัสดีครับ